ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy healthy.
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารเมโทรบัสทุกท่านพบกับแอนตี้เช่นเคยนะคะในรายการ Healthy Healthy ค่ะรายการที่มาพร้อมกับเคล็ดลับสุดชิคในการดูแลสุขภาพที่จะทำให้คุณมีจิตที่แจ่มใสและกายที่สมบูรณ์ค่ะท่านผู้โดยสารยังจำข่าวใหญ่เกี่ยวกับ Spa ปลาได้หรือเปล่าคะ Spa ปลาที่ใครหลายคนว่าดีเทรนด์การดูแลสุขภาพเทรนด์ใหม่ที่บ้านเราฮิตตามต่างชาติวันนี้กลับกลายเป็นฝันร้ายเสียแล้วล่ะค่ะเมื่อมีข่าวออกมาว่าการเข้า Spa ปลาเหมือนเป็นการก้าวเท้าเข้าไปเสี่ยงกับวัณโรคข่าวนี้เชื่อถือได้หรือไม่แอนตี้รวบรวมรายละเอียดมาย้ำให้ฟังกันอีกครั้งค่ะข่าวคราวเรื่องของ Spa ปลานี้เกิดขึ้นจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะประกาศปิดกิจการ Spa ปลาซึ่งนำปลาตัวเล็กๆมากัดผิวหนังชั้นนอกเพื่อทำความสะอาดและรักษาโรคผิวหนังใน สิบสี่ รัฐเนื่องจากตรวจพบว่าสามารถติดเชื้อทำให้เกิดการอักเสบและแพร่โรคติดต่อกันได้ค่ะส่วนในประเทศไทยปัจจุบันมีการเปิดกิจการ Spa ปลากันเยอะค่ะแต่ยังไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบเชื้อโรคได้เพราะติดที่ร่างพรบเพื่อควบคุมสถานประกอบการประเภท Spa ยังไม่ผ่านสภาเพื่อนำมาบังคับใช้ดังนั้นสิ่งที่ประชาชนอย่างเราทำได้ก็คือหาข้อมูลให้ดีก่อนเข้าใช้บริการค่ะสำหรับเรื่องของ Spa ปลานี้ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้ออกมาชี้แจงว่าส่วนใหญ่น้ำที่ใช้ในการเลี้ยงปลาเพื่อทำ Spa นั้นไม่ค่อยเปลี่ยนบ่อยค่ะเพราะเสี่ยงต่อการทำให้ปลาช็อกตายซึ่งแน่นอนว่าผู้ใช้บริการต้องแช่เท้าลงไปในน้ำถังเดิมบ่อเดิมค่ะเมื่อใช้น้ำร่วมกันหลายๆ ครั้งโอกาสแพร่กระจายของเชื้อโรคก็อาจเกิดขึ้นได้สมมุติว่าถ้าผู้ใช้บริการคนแรกเป็นโรคผิวหนังเชื้อโรคก็จะลงไปอยู่ในน้ำและมีโอกาสที่เชื้อโรคจะเข้าไปอยู่ในปลาเมื่อปลามากัดกินเศษหนังของเราก็อาจจะส่งเชื้อโรคต่อมาที่เราได้อีกสำหรับโรคที่มีโอกาสติดต่อถึงกันได้ก็คือวัณโรคเทียมถ้าผู้ที่เป็นวัณโรคเทียมไปใช้บริการและไม่มีการทำความสะอาดน้ำที่ดีเพียงพอก็มีโอกาสที่เชื้อโรคนั้นจะแพร่กระจายไปยังผู้อื่นได้ นอกจากนี้โรคผิวหนังอื่นๆก็มีโอกาสที่จะติดต่อกันได้เช่นกันค่ะ จะดูแลสุขภาพทั้งทีไม่ต้องเลือกวิธีเก๋ๆไม่ต้องเลือกที่ไฮโซแค่เดินเร็ววิ่งรอบบ้านหรือจะวิ่งในหมู่บ้านแค่นี้ก็ดีต่อสุขภาพแล้วล่ะค่ะเคล็ดลับดีๆยังมีมาฝากกันเสมอติดตามได้บนรถเมโทรบัสแบบนี้กับรายการ Healthy Healthy นะคะสวัสดีค่ะ
ลองนึกไหมร่างกายของเรา นั้นไม่ใช่สิ่งของ เราต้องช่วยประคองดูแล และต้องเอาใจใส่ ตั้งแต่เช้าจนถึงเข้านอน ก่อนที่มันจะสาย วันละนิดแค่คิดใส่ใจ เพื่อจิตใจและกายที่ดีนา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  Healthy Healthy.